เฮ้ย มา
<laughs>
ไม่เลย ไม่ใช่เลย เปิดเอาไปเลย
รถใครคะ
เดี๋ยวดู
รถใคร
บ้าน
รถใครอ่ะ รถใครอ่ะ
รถตู้เดี๋ยวจะเป็นรถลุงแล้ว นะ
<laughs> คะ รถใครคะ รถใครคะ รถปูเหรอคะเก่งจังเลย
ที่มีคนได้แล้ว
รถใครคะ รถใคร อ่ะขนมปังเคยนั่งไหมคันเนี้ย เคยนั่งไหม ฮะ อะไรนะคะ
กินได้
ขึ้นได้ไหม อ่ะเราลองดูดิ ลองดูสิคะ ขึ้นได้ไหม
ได้
อ่า ขึ้นได้ไหม เคยขึ้นหรือเปล่า
ได้
เคยขึ้นไหมล่ะ
ได้
อ่ะ ขึ้นได้ขึ้นยังไงอ่ะ
ทำห้องเครื่อง
ขึ้นได้ไหม
ได้
ขึ้นได้ยังไงอ่ะ ไอ้เปิดกระโปรงรถ
ลืมไปแล้ว
จับตรงนี้
โอ้โหดูผมรักษาอย่างดีเลยเด็กแม่เงาไหม
อืม
ป่าไปทำใหม่อ่ะ
มาฉีดกัน
จะซ่อมก็หม้อน้ำหน่อย
รถ
แม่ม
หืม
ถ้าเราจะซ่อมนั่นก็คือหม้อน้ำ
รถอะไรคะ
รถ
ค่ะ รถจอด รถใคร
ปู
รถใครคะ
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 ปู
ใครคะ
ปู
รถใครคะ
ปู
<laughs> รู้เรื่องอ่ะ เก่งเก่ง ไปหาลุงไป ไปหาลุงไปนู่นน่ะ ลุงขึ้นตรงนู้นน่ะ ลุงไปแล้ว ไปไหมนั่นน่ะ นั่งกับลุงไหม ไปเลย ไปนั่ง ไปไปนั่งทางนู้นค่ะ ไปนั่งทางนู้น บาย
ออกหมดแล้วเปล่า
นี่
อะไรคะ
บ้าน
บ้านใครอ่ะ
ปู
อันนี้รถใคร รถ
ปู
รถใครคะ?